จากที่เราเคยมี passion มีพลัง มีไฟที่ดีมีน้ำที่อยากจะเชื่อมโยงคนอื่นแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไฟที่ไปเผาตัวเองเผาคนอื่นหรือกลายเป็นไม่อยากจะใช้ธาตุน้ำที่เชื่อมโยงกับผู้อื่นเห็นไหมครับไม่ว่ามันจะเสียสมดุลทั้งกายทั้งใจทั้งความคิดเนี่ยมันก็ เป็นผลแล้วแต่ถ้ามันลงไปกัดกร่อนทางด้านจิตวิญญาณหรือคุณค่าที่เราเคยให้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นคนละคนไป เวลาเราทะเลาะกับคนใกล้ตัวเนี่ยเอาเพื่อนหรือเอาคนในครอบครัวเนี่ยหรือคนที่ทำงานที่เราต้องเจอทุกวันทุกวันเนี่ยความขัดแย้งนี่คือขาดการเชื่อมสัมพันธ์แล้วก็ขาดความใส่ใจเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยทำให้เกิดการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดทางแบบบรรยากาศการทำงานร่วมกันหรืออาจจะเป็นทางด้านร่างกายก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีในบางกรณีนะครับที่มันร่างในเชิงร่างกายรุนแรงด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือ เวลาเราร้อนแรงใส่กันเนี่ยธาตุไฟนะเรากระทบกระทั่งเนาะไฟก็จะร้อนบางทีเราหัวกายร้อนหัวร้อนอันนี้ชัดเจนนะครับว่าแม้เราจะไม่ได้จุดไฟเผากันแต่ว่าความร้อนเนี่ยมันกระตุ้นให้เรา กำเริบได้เช่น เวลาเราเกิดความไม่พอใจเนี่ยเราร้อนร้อนภายในร่างกายก็ร้อน ใจก็ร้อนนะครับบางทีหัวร้อนหัวร้อนนี่เป็นภาษาวัยรุ่นแต่ว่าในเชิงความคิดเนี่ยมันคิดในเชิงแบบตัดสินแข่งขันหรือคิดในเชิงแบบอยากเอาชนะเนี่ย มันร้อนไปหมดนะครับอันนี้พอร้อนมากเกิดอะไรขึ้นครับธาตุน้ำที่อยู่ภายในน้ำมันแห้งเราสังเกตไหมครับว่าเราไม่พอใจหรือเราภายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ไฟขึ้นมันน้ำมันแห้งมันเหมือนกับภาษาไทยนี่ดีครับคือมันแห้งแล้งมันห่อเหี่ยวหรือมันไม่ชื่นใจ เวลาเราทำอะไรให้ใครดีๆหรือมีคนทำอะไรดีๆให้เราเนี่ยเรารู้สึกชื่นใจคำว่าชื่นคือความชุ่มชื้นนะครับเหมือนช่วงนี้ฝนตกหรือเราดื่มน้ำหรือแม้กระทั่งเราเข้าไปรดน้ำอาบน้ำมันชื่นใจแต่ถ้าตรงกันข้ามคือมันร้อนมันแห้ง และความร้อนแห้งเนี่ยถ้าเป็นนานๆหรือเป็นเรื้อรังเนี่ยครับเราลองกินอะไรร้อนที่มันรสจัดเนี่ยคอแห้งเนี่ยขนาดเราเป็นแค่ หลังเรือนชั่วโมงเลยเรายังรู้สึกมันคอแห้งเลยครับแต่ถ้าในเชิงการเป็นอยู่ของเราที่อยู่ในชุมชนอยู่ในครอบครัวหรือในองค์กรไหนๆเนี่ยที่มันมีความร้อนมันความแห้งมีความขัดแย้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือธาตุน้ำมันจะแห้งแล้วธาตุน้ำที่แห้งที่ร้อนมากๆเนี่ยจะเกิดอะไรครับเกิดเป็นความข้นหนืดแล้วก็เกิดการเน่าเสีย จนเกิดโรคที่เป็นเลือดน้ำเหลืองเสียตามมาเลือดน้ำเหลืองเสียเนี่ยก็เกิดเป็นความร้อนความแห้งที่เหมือนกับภูเขาไฟที่ปะทุอยู่ อึดอัดอยู่ข้างในครับเรารอวันที่ปะทุถ้าปะทุออกมาภายนอกจะเกิดอะไรครับเป็นผื่นคัน เชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยนะ ดูแลอาหารกินนอนหลับขับถ่ายแล้วก็ออกกำลังกายดีนะครับแต่ว่าพอ บางครั้งเนี่ยครับจะต้องเจอคนคนนี้หรือจะต้องเข้าไปทำงานแบบนี้หรือ ในครอบครัวที่บางทีเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเช่นลูกที่รู้สึกอึดอัดกับเวลาพ่อเคี่ยวเข็ญมากๆหรือพ่อดุเนี่ย เพราะว่าอารมณ์เนี่ยอ่อนไหวเสร็จมีผื่นขึ้นในช่วงนั้นได้เลยหรือบางคนที่มาปรึกษาอยู่ทุกวันเนี่ยครับที่มีภูมิแพ้กำเริบเนี่ยเพราะว่าเจอสถานการณ์ที่มันเครียดแล้วมันกดดันในเชิงความขัดแย้งแบบทำให้น้ำแห้งเนี่ยก็ภูมิแพ้อากาศกำเริบเพราะว่าน้ำมันร้อนขึ้นมาข้างใน อันนี้ฟังดูเนี่ยถ้ามีคำถามระหว่างนี้ก็พิมพ์มาได้นะครับว่าเฮ้ย มันคล้ายกับที่เราเป็นแล้วเราอยากจะขยายความเพิ่มเติมนะครับ ระหว่างนี้ก็ทางทีมหมอนะสมดุลก็จะมีการปักหมุด เพื่อเป็นคอมเมนต์ต่างๆเอาไว้เชื่อมโยงกับไลฟ์ครั้งอื่นๆให้นะครับ แล้วก็ อาการของเลือดน้ำเหลืองเสียที่เกิดจากความที่มันน้ำร้อนแห้งเนี่ยจากการขัดแย้งกันเนี่ย เหมือนน้ำที่เดือดเนาะออกทางผิวก็ดีออกทางทางเดินหายใจที่มันเป็นเหมือนกับน้ำเดือดออกมาเป็นเสมหะน้ำมูกหรือเป็นตระกูล ตัวคัดจมูกบางคนก็เป็นไซนัสหรือบางคนดันขึ้นไปกว่านั้นก็กลายเป็นเหมือนกับ ถูกบีบอยู่ในหัวเช่น เป็นไมเกรนเป็นปวดตื้อหัวหรือบางคนเนี่ยมีลมออกในหูเนี่ยก็เหมือนน้ำที่เดือดขึ้นมานะครับ และอีกอันหนึ่งครับบางคนเนี่ยจะปวดเพราะหลายๆครั้งเนี่ยน้ำร้อนๆแล้วแห้งเนี่ยมันไม่มีทางออกออกไม่ค่อยได้นั่งในห้องแอร์ออฟฟิศซินโดรมเนาะเหงื่อก็ไม่ออกนั่งท่าเดิมมันก็จะไปอึดอัดตามข้อบางคนก็เป็นรูมาตอยด์ได้นะครับหมอเจอคนไข้ที่วัยเพิ่งจะ30นิดๆเองนะครับหรือบางคนไม่ถึง30ด้วยซ้ำไป เป็นรูมาตอยด์หรือเป็นโรคเหมือนปวดข้ออ่ะปวดที่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครียดเพราะว่ามัน ทำงานในพื้นที่ที่มันอึดอัดแล้วก็เหมือนเกิดความที่มันมีปัญหาขัดแย้งบางอย่างกันเนี่ยก็เป็นปัญหาเชิงสังคมที่ส่งผลต่อเขาแต่ก็อาจจะมีปัญหาอื่นเช่นเขากินอาหารแสลงนอนไม่พอคือปัญหาหลายๆอย่างมันเหมือนไฟหลายกองครับมาสุมรวมกัน แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องสังคมป่วยแล้วก็เราป่วยเป็นพิเศษนะครับก็ถ้าเราพบว่าโอเค เราก็กินอาหารพอใช้ได้อะนอนก็ดีออกกำลังกายก็บ้างงานก็ไม่หนัก แต่ต้นเหตุหลักๆมันมาจาก สังคมที่เราอยู่งานที่เราทำหรือความขัดแย้งที่เราเจอในครอบครัวเนี่ย ให้แก้ตรงนั้นด้วยนะครับถ้าแก้ไม่ได้อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างที่น่าสมดุลก็เวลาเรารักษาเราก็มีทั้งสมุนไพรมีทั้งกดจุดมีทั้งเรื่องของคำปรึกษาต่างๆแต่มีส่วนหนึ่งที่เราจะคล้ายๆเหมือนกับเราใช้ coaching หรือใช้กระบวนการแบบเหมือน facilitator ให้เกิดการทักษะที่เราจะไปจูนความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ตอนนี้เห็นความเชื่อมโยงนะครับถ้ามันออกมาข้างนอกนะครับ แต่ถ้ามันค้างไปข้างในนะครับน้ำที่ร้อนแห้งๆเนี่ย ก็พบว่า เจอบ่อยเช่นกันนะครับของคนที่มีปัญหาเชิงธาตุน้ำที่ร้อนนะครับก็คือไฟมากกว่าขัดแย้งแล้วมันต้องเก็บไว้มันระเบิดออกไม่ได้เนี่ยมันอึดอัดอยู่ในครอบครัวในสังคมที่มันขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยเลือดจะข้นอยู่ข้างใน เลือดข้นที่มันเก็บนะครับก็บางคนก็ตรวจเจอเป็นปัญหาเรื่องเลือดนะครับเช่นมีเลือดที่ค้างอยู่ทางประจำเดือนผู้หญิงก็จะตกตะกอนได้นะครับยิ่งผู้หญิงที่เป็นคนขี้น้อยใจไม่กล้าสื่อสารแล้วเก็บไว้เนี่ยก็จะเก็บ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 จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับแทนที่มันจะออกมาเป็นผื่นก็เก็บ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 ออกมาบางทีก็เก็บอยู่ในทางเดินอาหารก็คือเป็นพวกกรดที่ค้างอยู่เป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นพวกแบบเป็นริดสีดวงเป็นซีสภายในถ้าเก็บลงไปถึงตวงท้องน้อยก็อาจจะท้องผูกปัสสาวะแสบขัดมีปัญหาหรือประจำเดือนค้าง ผู้หญิงก็เป็นไปได้ผู้ชายก็อาจจะเป็นเรื่องของ ต่อมลูกหมากแต่ต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าปัสสาวะดีก็อาจจะไม่เป็นอาจจะเป็นในเชิงขับถ่ายที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องซีเรื่องนิ่วเนี่ยคือภาวะของน้ำที่มันร้อนข้นเนี่ยครับหมอชอบเปรียบเทียบเนาะ เหมือนที่เอามาเป็น prop บ่อยๆนะครับคือน้ำที่มันอันที่มันจะดีดขึ้นดีดขึ้นเนี่ยมันถูกกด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  กดในที่นี้เนี่ยถ้าร่างกายของเราก็เช่นกดไว้ไม่ยอมให้เหงื่อออกไม่ขับถ่ายก็มีการกั้นอุจจาระปัสสาวะเพราะว่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวขี้เกียจเดินออกไปห้องน้ำแต่ในเชิงสังคมเนี่ยบางทีก็ถูกกดมีปัญหาอะไรก็พูดไม่ได้งานบางอย่างเราก็ทำเลือกไม่ได้หรือปัญหาเช่นเนี่ยเลือกวัคซีนไม่ได้เลือกเวลาทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันถูกกดไปนานๆนะครับ หรือเลือกออกเสียงทางการเมืองไม่ได้เงี้ยหรือออกไปแล้วก็ไม่มีใครฟังเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราก็ถูกสังคมในหลายๆระดับที่กดทับไว้ไล่ความร้อนที่มันเป็นน้ำเดือดมันเป็นความไม่พอใจทางไฟมันเป็นน้ำที่มันน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยมันก็ ถูกเก็บกักพลังงานเหล่านี้ไว้นะครับสิ่งเหล่านี้ครับอยากชวนให้เห็นนะครับว่าใครที่กำลังเป็นอยู่ต้องหาทางระบายนะครับน้ำเน่าน้ำเสียน้ำร้อนต้องระบายออกถ้าไม่ระบายออกก็กลายเป็นนี่ครับเหมือนร่างกายเรากลายเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกหรือกลายเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้ายที่อยู่ภายในได้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับในเชิงร่างกายไม่ว่าจะขับออกเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจเป็นข้อบวมแดงนะครับหรือเก็บไปเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นริดสีดวงเป็นประจำเดือนติดขัดอุจจาระท้องผูกหรือว่าปัสสาวะอักเสบเนี่ยครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ย ไม่สมดุลทางนั้นนะครับ ทีนี้อยากขยายไปถึง ในเชิงความคิดแล้วก็เชิงจิตใจนะครับหลายคนที่เก็บไว้นานเนี่ยก็ ถ้าเก็บไว้เป็นจนมัน กดนานๆเนี่ยอาจจะเป็นซึมเศร้าได้คือพอถูกกดมันเกิดอาการที่มันเหมือนน้ำมันห่อเหี่ยวมันเศร้ามันซึมกดไว้นานแต่บางคนเนี่ยกดจนต้องสู้สู้คือว่า มักจะหงุดหงิดเช่นอยู่ในที่ทำงานเนี่ยทำอะไรไม่ได้ กลับไปคนใกล้ตัวเนี่ยไปหงุดหงิดใส่คนใกล้ตัวคนที่บ้านคนรักหรือว่าพ่อแม่เนี่ย ไประบายออกซึ่งอันนี้ก็ไม่สมดุลนะครับ ก็กลายเป็นปัญหาครอบครัวตามมาปัญหาครอบครัวก็กลายเป็นปัญหาทางสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่สมดุลเช่นกันนะครับ หรือบางคนก็เป็นไบโพล่าไปเลยครับอยู่กับตรงนี้ก็เศร้าน้อยใจอีกคนอีกกลับไปอีกที่หนึ่งก็ เครียดง่ายโมโหไฟขึ้นง่ายนะครับหรือบางทีก็เก็บตัวเลยไม่ยุ่งกับใคร แล้วก็ความคิดก็หัวร้อนนะครับแทนที่จะคิดอ่านงานแบบมีสมาธิก็ไม่มีสมาธิฟุ้งซ่านคิดแทนคนอื่นบางทีก็คิดฟุ้งไปต่างๆนานาขาดระบบระเบียบนะครับอันนี้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นระดับเชิงกายใจหรือความคิดนะครับก็มีความไม่สมดุลนะครับ หรือ มีอีกมิติหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าในเชิงจิตวิญญาณนะครับ อยากจะขึ้นภาพมิติ ที่หมอเคยทำวงจรสนามพลังชีวิตองค์รวมนะครับ ใครที่เพิ่งเคยมาฟังเนี่ยครับเดี๋ยวจะหมอจะทวนให้ฟังให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับ คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสังเกตไหมครับว่าไอ้พลังงานที่เป็นแบบไฟมากน้ำข้นเนี่ยครับมันอั้นอยู่เนี่ยมันจะอั้นทางกายก็ได้แล้วกายก็มีตั้งแต่ระดับภายนอกแล้วก็ระดับ ภายในคืออวัยวะภายในนะครับหรือระดับจิตใจนะอารมณ์ที่มันตกค้างหรือความคิดที่มันหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าระดับจิตวิญญาณคือเป็นเหมือนธาตุรู้นะครับที่หมอเคยเปรียบเทียบว่าดินน้ำลมไฟอากาศคือธาตุว่างคือที่ว่างต่างๆที่มันมีนะพื้นที่ว่างในใจพื้นที่ว่างในกายของเรากับธาตุจิตวิญญาณคือธาตุรู้ธาตุรู้คือความตระหนักรู้ในตนเองหรือแม้กระทั่งการเห็นคุณค่าภายในตนเองการ กลับมารับรู้ขุมพลังหรือความต้องการของเราก็จะถูกกดทับ เช่นเราเคยทำงานหรือเราเคยอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งแล้วเราให้คุณค่ากับ ความสำเร็จความก้าวหน้าหรือความเชื่อมสัมพันธ์กันพอมันถูกกดมากๆเนี่ยไอ้สิ่งนั้นก็จะถูกกดทับเลยทำให้เราแบบละเลยคุณค่าเหล่านั้นหรือเราไม่กลับมาตระหนักรู้คือไม่สนใจแล้วไม่สนใจงานไม่สนใจตัวเอง คือธาตุรู้ไม่ค่อยทำงานแล้วก็เราเองก็ไม่ค่อย awareness กลายเป็นคนที่ เฉื่อยชาหรือบางทีเขาเรียกเบิร์นเอาท์เนาะเหมือนกับหมดไฟไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเพราะมัน ทำไปก็ไม่เกิดความสำเร็จไม่สามารถเชื่อมสัมพันธ์ได้หรือแม้กระทั่งมันไม่เกิดการก้าวหน้าอย่างที่เราเคยให้คุณค่าแล้วความต้องการอะไรก็ถูกลดทอนจากที่เราเคยมี passion มีพลัง มีไฟที่ดีมีน้ำที่อยากจะเชื่อมโยงคนอื่นแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไฟที่ไปเผาตัวเองเผาคนอื่นหรือกลายเป็นไม่อยากจะใช้ธาตุน้ำที่เชื่อมโยงกับผู้อื่นเห็นไหมครับไม่ว่ามันจะเสียสมดุลทั้งกายทั้งใจทั้งความคิดเนี่ยมันก็ เป็นผลแล้วแต่ถ้ามันลงไปกัดกร่อนทางด้านจิตวิญญาณหรือคุณค่าที่เราเคยให้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นคนละคนไปซึ่งอันเนี้ย หมอพบว่าหลายคนที่มารักษาที่น่าสมดุลหรือเคยมาเวิร์กช็อปด้วยกันเคยมา facilitate กันเนี่ยที่เคยมาเรียนกันเนี่ย แล้วบางคนที่ต้อง coaching แบบส่วนบุคคลเนี่ย ก็ต้องแก้ในเชิงลึกแบบนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะแก้ทางแค่กายก็มีทั้งสมุนไพรกดจุดมีหัตถการต่างๆดีขึ้นแต่พอกลับไปเจอครอบครัว ที่เกิดปัญหากลับไปเจอการทำงานที่มันคล้ายเดิมหรือ ไปเครียดกับปัญหาสังคมที่มันใหญ่กว่านั้นที่เรายังแก้ไม่ได้มันก็กลับไปวงจรเดิมๆนะครับ